สวัสดีค่ะทุกคนอิงฟ้ามาแล้วค่ะ มากับเวจจี้คอลลาเจนนะคุณนะคุณ ฟ้าเชื่อค่ะว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยทานคอลลาเจน ซึ่งวันนี้พี่ฟ้ามีคอลลาเจนมาแนะนำซึ่งทานดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นี่เองค่ะเวจจี้คอลลาเจนพลัสตัวนี้นะคะทานง่ายมากๆเลย นอกจากจะช่วยดูแลในเรื่องของหุ่นแล้วนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของขับถ่ายยังช่วยในเรื่องของผิวด้วยดูผิวพี่ฟ้าออร่ากระจ่างใสมากๆเลย เพราะว่าเป็นวิตามินจากผัก ซึ่งทานง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีทานนะคะ ก็เขามีช้อนตวงมาให้นะคะหนึ่งช้อนต่อวันหรือว่าหนึ่งแก้วนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ นี่แล้วก็คนลงไป ให้ดูว่าสารสกัดเขาละลายเร็วมากๆเลย แล้วก็เป็นสีเขียวแบบนี้คือกลิ่นมันหอมมากๆเลยอะ หอมผักมากเพราะว่าสารสกัดเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอะโวคาโดแล้วก็เป็นเอ่อบรอกโคลีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมีพรีและโปรไบโอติกค่ะ จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็บำรุงแล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพผิวด้วยนะคะนี้กินง่ายมากเลย